สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมเลยครับเออ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่ตลาดดงระแนงนะครับ หรือว่าตลาดโศกหินขาว นะครับ จะมาตามแนวทางของแม่ดนนะครับแม่ดนแม่ค้าขายตุ้มเปะนะครับ เมื่อนี้ตลาดคึกคืนนะครับตลาดคึกคืนเป็นพิเศษเลย เพราะว่า ลูกค้าหลายหลายนะครับลูกค้าหลาย แน่นเลย ลูกค้าบ่รู้ว่ามาแต่ไสแน่ มาจากทางใดอันนี้ก็ อันนี้หวก
สารอ่อนค่ะ
อืม
เปียกแห้งค่ะหวกหน้าจ้า
ลูกออด
เป่งดักแด้แซ่บๆจ้า
อันนี้แมงดาโอ้แมงดาเพิ่นคือเข้าใจเฮ็ดมองให้มันอยู่จ้ะ
หมกหัวกบแซ่บๆเด้อหมกดักแด้เด้อล่ะซิมฟรีเด้อ ใจยังสูงว่าถือว่าว่า
แมงดานะครับ
ใส่หน้าแซ่บแซ่บหมกหัวกบหมกเป่ง เอา บ่ หมกเป่งดักแด้หัวกบแซ่บแซ่บค่ะ
หมกฮวกหมกแม่เป้ง
อ่า
หัวดักแด้
อันเป้งเป้ง
เป้งหมกละห้าสิบบาทแม่อันนี้ให้ชิมสามหมกร้อย
ยุจานนี่
อันนี้ให้ซิมอันนี้เพิ่นบ่ขายบ่อันนี้บ่ขายให้ซิมแม่นบ่
สี่สิบ อันนี้ขายคิ้วบ้วยค่ะ
อันเพิ่นให้ซิม
อ๋อ
นี่สามหมกให้ชิม
แต่ว่าอยู่ในหมกได้
อยู่นี่สองขีด
อืม อันนี้ผักเผาผักเขียวนะครับ โดยเฉพาะ อันนี้เห็ดเผาะโลเท่าใดครับเนี่ย โลละสี่ร้อย เห็ดเพาะโอ้ยเห็ดอันเพาะนี่กำลังออกครับช่วงกำลังออก เห็ดเพาะอันนี้ทั้งที่ก็เป็น อีลอกเป็นอีลอกอีไลหน่อไม้
แก้วลูกขาเจาะ อันนี้รวมเป็นโลละร้อยโลห้าสิบบาท อันนี้โลหนึ่งแปดสิบบาท ครึ่งโลแปดสิบบาท ร้อยห้าสิบ จ้าเป็นเนื้ออ่อน
ของคู่กันอีลอกแกงใส่เห็ดเพาะ
จ้า
เฮ็ดไปแกงค่ะ ล่างก็มีบ่ล่างก็มีนะคะเด้อเห็ดพอหนังอ่อนๆนะคะไปแกงแซ่บๆนะคะเด้อ
ไข่น้อยๆนี่แซ่บเลยจะส่วนได้เทีละหลายไข่นะครับ
แซ่บ
เห็ดเพาะหนังโอ้ย
อ่อนทุกดอกค่ะรับประกันเลยหนังแท้หนังล้วนเลยจ้า
ตาสะอ่อนนะครับตาสะอ่อน
ดอกน้อยดอกใหญ่ก็อ่อนดีจ้า
พญาปราสาท
เอา
เออ ได้อยู่
แทมทะละแลม
ได้ได้เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์
หืม
เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์
อืมเจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์ยายเพิ่นไปเพิ่นเลยมาบอก
งวดที่ผ่านมานี่
อืม
ได้ยินคนบ้านนั่นนั่นว่า
ยังไง
เพิ่นบอกว่า
เออ
ผู้มาก่อนให้ถูก
หกสิบล้าน
หกหกสิบล้าน
โอ
ผู้มา
้
ผู้
ทีหลังให้ถูกสามสิบล้านเพิ่นก็บ่
คือสามสิบล้าน
สาธุ
คิดว่าเป็นเลข
มันออกหกศูนย์
เลขออกหก
หก
กับเก้าศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์เออ
สามกับหกเป็นเก้านะ
อืมตามก็หกเป็นเก้าเนาะเฮ้ย
อืม
คนมาก่อนให้ได้หกสิบล้าน คนมาทีหลังให้ได้สามสิบล้าน
อืม สามสิบล้านอืม
ฮอดบางอ้อเลยเลขออกมาหกศูนย์ตรงๆเลย
อืม เนาะ ตรงๆเลย
เอาแล้วงวดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าปริศนาบ่แม่ดล
เพิ่นเพิ่นบ่เว้าปริศนาดิเพิ่นเพิ่นพากันไปบัดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นหยุดรับแขก
ค่ะ
เพิ่นว่าก่อนเที่ยงเพิ่นหยุดรับแขกบัดนี้ยายยายเพิ่นไปเพิ่นว่าโอ๊ยบ่พ้อตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นกำลังสิพากันกลับคืนยายเนาะเพิ่นกำลังสิกลับคืนเพิ่นเลยว่าประกาศบอกให้กลับคืนไปเพิ่นเพิ่นสิรับอยู่แล้วเพิ่นจั่งสิไปทางอื่นเพิ่นว่านั่นปู่กำลังสิไปทางอื่นเพิ่นเลยให้ตัวนี้ล่ะมา
ค่ะ ตัวใดย้ำใหม่ก็ได้
เพิ่นเลยบอกตัวนี้ เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้า
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้า
เออเสี่ยงเบิ่งเสี่ยงเบิ่ง
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้านะครับ
เออ
ย่ำย่ำย่ำนะครับย่ำ
เสี่ยงเสี่ยงเบิ่งเนาะ
อันนี้ตัวเลขของปูศิลาเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น
ของปูศิลานะครับ
อืม
พอดีเอ่อ
มีใครจะกระจาย บ่บอก
คนบ้านของแม่ดลนี่เพิ่นไป
ยายเฒ่าเลยว่าให้เสี่ยงเอาเด้อว่าซั่น
กราบปูปูเพิ่นเลยให้นะครับ
ว่าเออเจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้าแม่ไปเบิ่งในอัน YouTube นำเด้อ <laughs> ไปเบิ่งนำเพิ่นนำ YouTube เพิ่นนี่ล่ะเออ
ที่ถอยมานี่บ่เป็นหยังเนี่ยย่านขวางหน้าร้าน
ของหน้าร้านนะ
เพราะว่าเวลาคนมาซื้อของ
ขยับขยับออกไป
เออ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 นั่นล่ะได้ตัวนั่นล่ะได้ได้ตัวถูกใจพร้อมดิเจ็ดเก้า
คือตัวมากความแม่นบ่
ใจพร้อมแม่โดนมักตัวใดถือใจเนี่ยครับ
มามาเจ็ดเก้ามาเจ็ดเก้าแม่นมาเจ็ดเก้า
มักเจ็ดเก้า เอาแต่มาคือไอ้ตุ๊กแกบ้านหนูในห้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอยู่
ห้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอยู่เมื่อคืน
เออ
ตุ๊กแกเพิ่น
เออ เออเออนั่นเออนั่นล่ะบอกตัวนั่นล่ะเนาะเบิ่งเอาตัวนี้แหละแม่นเพิ่นให้บ่บ่ค่อยเอาเลขนำเพิ่นหลายตัวดอกเพิ่นมาบอกก็มาซ้ำนี่ล่ะเออ
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เลขสามตัวมา
บ่บ่ได้สองตัวยายว่ายายว่าเพิ่นพ้อเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปเลยเพิ่นก็นั่นเลยว่าซั่นว่าเพิ่นเพิ่นฉันเพลแล้วเพิ่นสิไปแล้วเพิ่นเลยว่าเออเอาเพิ่นมาฮอดแล้วก็เลยสิเบิ่งอันนั้นกันว่าซั่น
จะเสียงดังจังน้อยเพราะว่าขณะนี้เวลานี้ฝนตกเนาะ
แม่นค่ะฝนตกฝนดีบักคักเลย
เสียง เสียงรบกวนอย่างน้อยนะครับเด้อ
จังน้อยเดี๋ยวนนทิยาขึ้นหน้าจอให้นะคะเพราะว่า
โอ้แม่ดลเพิ่นได้เลขพระมานะครับเลขหลวงปู่ศิลานะครับ อ่าคน รู้จักกันคนบ้านเพิ่นไปกราบปู่นะครับ
อืม หมู่หมู่ยายเพิ่นไป
ครับ
เออยายเฒ่าเพิ่นเลยเอามาฝากอืม
อืม
ก็ถือถือเลขเข้าถือใจพร้อมเนาะเจ็ดเก้าเข้ามักเลขเจ็ดเก้า
เออมักอยู่แตาใดแม่นบ่แม่งมาถูกใจสิบ่อั้นบ่เนาะ
ปานมากหาเก่าจิ
เออ
มากหลาย มากคักมากแน่หาเก่าออกหกเก่า
คือ คือเว้าเสียงดังเดี๋ยวเนาะสิบ่อั้นก่อนบ่เนาะบัดทีนี้เนาะ พอจะเฮงได้นำหมู่บ่เนาะ
เออ เออ ยายยายเพิ่นไปเต็มรถพุ่นเด้เพิ่นว่าตอนแรกว่าสิเพิ่นว่าสิบ่รับแล้วบ่รับแขกดอกว่าซั่นเพราะว่าปู่สิไปธุระเพิ่นเลยเอิ้นใส่ว่าให้คืนไป
บ่ โอ้
ยายว่ายายมีบุญบักคักเลยเพิ่นเลยบอกกันตัวนี้ล่ะเออเพิ่นเลยเว้ากันตัวนี้ล่ะ ยายเลยว่าเออเออเออตัวนี้กับตัวนี้ว่าซั่น
อืม
งวดที่ผ่านมานี่บางคนไปก็ได้ยินแต่ปัญหาว่าจอจอจอบางคนก็ได้
ยายว่า อืม
อืม
ได้ยินปัญหาว่ามาก่อนเอาไปหกสิบล้านมาทีหลังเอาไปสามสิบล้านเนี่ยมันก็มาบ่คือกัน
อืม
คือคนส่วนหลายไปบ่พร้อมกัน
แม่นแม่นแม่นไปคนละเที่ยไปคนละเวลาแม่นจ้ะ
บางบางคนก็ไปได้ยินเป็นช่วงไปในเพิ่นว่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคของไผของมัน
แม่นค่ะแม่น อืม
มันมัน มันก็กำหนดบ่ได้ว่าเป็นโชคของไผแม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะแม่นแม่น
งวดนี้เพิ่นให้เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์
จ้ะ
อืม
แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และก็ท้ายรวมค่ะ คน
จ้า
เลขขอบคุณแม่โดนหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางมาฝาก
จ้ะ จ้า
เอฟ ซี นะคะ
จ้าเป็นแนวทางเนาะเออ
อ่า ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ
จ้า
ให้แม่โดนขายดีๆเด้อ
จ้า หนังต้มจ้าจำเป๊ะค่ะ
ตุ่มเป๊ะตุ่มเป๊ะ หนังต้มนะครับจำเป๊ะจำเป๊ะ
จิ้มได้พร้อมจ้า
แม่ดลเพิ่นคันได้มาเพิ่นก็สิเอามา ฝากนะครับแนวทางเพิ่นสิเอามาฝากมาเว้าสู่ฟังเป็นหนังงัวต้มนะครับเด้อที่เพิ่นขายอยู่นี่
เป็นหนังวัวต้มค่ะ เป็นหนังวัวต้มขาจอกวัว
อยู่ตลาดดงละแนงนะครับ
ครึ่งโล
อยู่ที่ตลาดดงละแนง
ห้าสิบบาทโลละร้อยจ้า
ส่งทั่วประเทศ
แม่นค่ะส่งทั่วไทย
ส่งทั่วประเทศผู้ใดเป็นการเป็นงานก็
มาเอาได้จ้า
มาเอาได้นะครับ
บ่ผิดนะ ห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบแล้ว
อ่า
แม่นอัน
ทำไมอันนั้นเยอะจัง
มีแก้วข้างใน
อ่า
จ้าใส่แก้วให้พร้อมตัวนี้คือเพิ่นไปกินได้เลย
อ่า
จ้าห้าสิบบาทเหมือนกันครึ่งโลใส่น้ำจิ้มให้อันนี้แยก
อืม เอาแม่ดนฮะที่เขาเจ้าอยากได้ เอ่อเนื้อเอ่อหนังต้มน้ำเฮาเนี่ยเบอร์โทรเบอร์โทรครับ
จ้ะ โทรศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกสามสอง
หกสามสอง
หนึ่งสี่ศูนย์สอง
หนึ่งสี่ศูนย์สองนะครับอันนี้ร้านแม่ดน
ค่ะจ้ะ ศูนย์เก้าสองหกสามสองหนึ่งสี่ศูนย์สองห้าสิบบาทลูกหนังแห้ง
เบอร์โทรไหมค่ะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอ
จ้า
นะครับเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับเด้อขึ้นใต้คลิปนะครับแนวทางของแม่ดนเลขปู่ศิลานะครับงวดนี้เจ็ดเก้า
จ้าขอบคุณค่ะ มัดละห้าสิบบาทลูกเลือกเอาได้ มาใหม่ๆเลยจ้ะ
แล้วก็เจ็ดศูนย์
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จเพิ่งมาส่งลูก
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะแม่ดนเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ลูกเอาจ้ะ
อ่าโอเคนะครับ